เฮ้ย
ตบผมไหมเนี่ย ผมไม่ใช่โจร โจรมันมันวิ่งอยู่นู่นแล้ว
เฮ้ย โทษทีว่ะตบผิดคน อุ้ย
โอ๊ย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 ขอโทษนะคะฉันไม่ทันมองอะค่ะ
เตี้ยดิขวางทางไหมวะโอ้หลบไปหลบไปหลบไปไป
โอ๊ย โอ๊ย ไอ้นี่ มาว่าอย่างนี้ได้ไงฮะฉันมันตัวเล็กน่ารักเว้ย
โอ้ย หายไปไหนของมันวะ สวยอะไรของกูเนี่ย แม่งเลย
เฮ้ย
เฮ้ยแผนเราแม่งสุดยอดเลยว่ะ
เออใช่
แต่มากชิบหาย
เอาแน่อย่างน้อยเราก็ได้กระเป๋ามาแล้วเว้ยเปิดเลยไหม
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เอาเฮ้ย ไหนบอกว่าจะรอเปิดพร้อมกันไง
โอ้ยจะน้อยใจแล้วนักหนาก็เปิดพร้อมกันแล้วนี่ไง เฮ้ย
โอ้โหโคตรคุ้ม
โอ้ ย งานนี้เรารวยแน่
คุ้มว่ะ
มาเอาไปของมึงสอง ดาวไปพันเดียวพอแล้วกันหน้าที่นิดเดียวอะ
เฮ้ย ได้ไงอ่ะ ไหนบอกว่าจะแบ่งเท่าๆกันไงนี่คิดจะเหลี่ยมกันใช่ปะ
อะไรก็ ก็หน้าที่น้อยก็เอาไปพันเดียวไงเฮ้ย
เอามา เอามาเอามาเอา
ดาว อย่าเรื่องมากดิ
โอ๊ย
เฮ้ย
ได้ จะเอางี้ใช่ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้
ฮะ ฮะ คิดจะมาเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับฉัน แค่เนี้ยยังน้อยไป อืม อ่า อ๋อ คิดออกละ
เว้ยโอ้ยแหล่งกูวะวันนี้
นี่นาย ฉันรู้ว่าคนที่ขโมยกระเป๋านายไปอยู่ไหน
จริงไหมเนี่ยแกรู้ได้ไง
ถ้าไม่เชื่อก็ตามใจไปละ
อ๋ออ๋ออ๋อเชื่อเชื่อเชื่ออยู่ไหนอะตอนเนี้ย
มันก็ต้องมีค่าแลกเปลี่ยนปะ
อีนี่นี่ อ่ะไป
ตามมา ไอ้พวกนี้แหละที่ขโมยกระเป๋าคุณไปอ่ะ
หน่อย ไอ้โจรพวกนี้ดิ เดิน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 
เฮ้ย
เฮ้ย พี่ครับคือผมไม่ได้ตั้งใจนะพี่
ใช่ใช่ใช่พี่ ว่าแต่ พวกเรา สลบไปได้ไงวะ
อ๋อ
อ๋อ
อีดาว นี่คุณไอ้ผู้หญิงคนนี้แหละที่หักหลังพวกเราอะเงินอยู่ที่มันหมดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่มันนั่นแหละเป็นคนวางแผนอะ
ใช่ใช่
เอออะไรฉันฉันทำอะไรฉันฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่ไง
น้อย ลาแค่นี้ต่อหน้าต่อตาเลยนะ ไปหานี่ ไปหาตำรวจกับฉันเดี๋ยวนี้
โอ๊ยไม่นะไม่
เกือบไม่รอดละ
เออ เฮ้ย จริงๆแล้วอ่ะไอ้ดาวมันเอาไปไม่หมดหรอกเว้ย
เฮ้ย จริงเหรอวะ
นี่ มันเหลืออีกตั้งพันหนึ่ง ไว้เราอ่ะแบ่งกันคนละครึ่งนะเว้ย
จัดไป เฮ้ยเดี๋ยวนะ เงินมันมีหกพันตั้งแต่แรก มึงแบ่งให้กูสอง มึงก็โกงกูดิวะ
อ่า แม่งเสือกฉลาดดิชิบหายแล้ว
ไอ้พงษ์ เฮ้ย มึงยักกูเหรอเฮ้ย